สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปล่าท้าผีเสื้อยักษ์กันเลยค่ะ เกิดอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่กับช่องเจ๊กิ่ง Channel กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปล่าท้าผีเสื้อยักษ์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปล่าท้ากันเลยค่ะ ถ้าเดินก็คือโคตรเฟี้ยวเลยนะคะ เดินไปอีกค่ะ
ห้าล้านปีต่อมา
โอเคยังอยู่กับที่ต่อยังไม่ได้ไปไหนเลย กระโดดรถตามไหมเนี่ย เดินต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่เดินค่ะ เดินค่ะ เดินต่อไปเดินท่าเดิมๆค่ะ เย้ในผีเสื้อล่ะเอาในผีเสื้อตู้ โอ้โห เรามาผิดเวลาเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ โอเคแล้วก็กดไปตรงเพิ่มเวลาให้มันเป็นเลขสิบหกนะคะ นี่ก็เป็นเลขสิบหกแล้วโอ้ my god ผีเสื้อ นี่ว้าว แล้วก็พาหญิงนี่มาเลยค่ะ ร้านร้านเก้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าเจ๊กิ่งมาช่วยแล้วนะคะ ร้านเก้ฝอย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ ขาดทุนแน่นอนค่ะ เชื่อเจ๊กิ่งเถอะค่ะ เราก็ไปกำจัดผีเสื้อเลยนะคะ โอ้โหผีเสื้อก็คือ ตอนนี้เราก็ได้กดไปมั่วๆเลยค่ะ ภาษาอังกฤษก็งูงูปลาปลาค่ะ โอเค ชกผีเสื้อล้มตุยไปทีละตัวจ้ะ ก็ได้กำจัดผีเสื้อไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห ดูมันพังของสิ ดีนะเก้ฝอยไม่เห็น เกิดเก้ฝอยเห็นเป็นลมชักเงกๆตายแน่ โอเคทุกคนก็ดูตามภาพเลยว่าเราทำอะไรกับผีเสื้อบ้างไปแล้ว โอ้โห ผีเสื้อลายโคตรสวยเลย ผีเสื้อหรือแมงวันเนี่ย เราว่าน่าเป็นลูกครึ่งแมงวันนั่นแหละค่ะ เป็นลูกครึ่งผีเสื้อกับแมงวันปีกก็คือเป็นผีเสื้อ หน้าตาก็คือน้องแวนแมงวันค่ะ โอ้พูดผิดแล้วหนึ่ง โอเค แล้วก็กดงูปลาปลาไม่รู้ว่ากดอะไรกับมัน กดอะไรโอ้ผีเสื้อล้มตุยไปทีละตัว ขอเกะกะมาก เก๊ฝอยเห็นเก๊ฝอยคือกลับเป็นโลแบบ
เฮ้ยอะไรเนี่ยใครมาทำร้านของฉัน
โอเค ภารกิจของเราก็คือแบบ ได้ทำให้ผีเสื้อมันตุย แต่ตอนนี้ดิฉันกดอะไร อย่าเพิ่งกดต้องทำลายผีเสื้อก่อน ผีเสื้อทำร้านเก็บฝอยดูร้าน สิ่งของขาดทุนหมดไม่เหลือ โอเค ลงไปแล้วว้าว โอ้โห ของลบอีกแล้ว นี่เลยนี่ไงตัวนี้ก็เราก็ทำการตุบตุบโอเคลงไปแล้วอีกตัวว้าวโอ้ my god ต้องไปอีกตัวหนึ่งเลยก็ทำการของเกะกะทำให้ผีเสื้อต้องมาทำลายของด้วย แล้วก็ทำการช่วย ผีเสื้อหนีไปอีกแล้วอย่าเพิ่งหนีสิ โอเคผีเสื้อก็คือแบบ
อย่ามาห้ามฉัน
ยิ่งพูดก็คือยิ่งยุกชัยแล้วก็ตัวนี้ก็คือทำอะไรยากมากก็คือแบบ น้องหนีตลอดอย่าเพิ่งหนีจ้าน้องผีเสื้ออย่าเพิ่งฉันกะเอาตังก่อนเฮ้ย อย่าเพิ่ง โอเคเฮ้ย นี่เราก็ได้ตังสองพันเป็นที่เรียบร้อย นี่นะคะภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วค่ะแต่ดูร้านสิคะขาดทุนค่ะ โอเคดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา บ๊ายบายค่ะ